กล่องนี้หนูวาดอะไรบ้างคะ อธิบายสิ
ฟ้าหัวใจของฟ้า ของยาก
โอ้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ ว่าทำพิซซ่าวันนี้จะเป็นยังไง เจเจ๊ทำพิซซ่าให้ใครกินพัดพัด
ให้พัดกินใช่เปล่า
ปกติหนูทานชอบทานใส่อะไรบ้าง ใส่แฮม ใส่ชีส ใส่อะไรอีกไหมครับ ใส่อะไรไหม มะเขือเทศ มะเขือเทศที่เป็นชิ้นๆเลยหรือเปล่าครับ อ๋อ มีอย่างอื่นอีกไหม แล้วน้องพัดชอบอะไรครับ
ชอบสับปะรดใช่ไหม
สับปะรด
ชอบสับปะรดเหรอคะ อ๋อ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่พัดจะพาน้องชัญญากับน้องพัด เยี่ยมชมในร้านก่อนว่าที่ร้านของโดมิโน่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำพิซซ่ากัน วันนี้อยากทำพิซซ่าหน้าอะไรดีครับ
ฮะ ฮะ
หืม
อะไร ฮาวายเอียนไหมคะ
ฮาวายเอียนเหรอครับ ฮาวายเอียนของพี่จะมีซอสเป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมี แฮมที่เมื่อกี้หนูเล่าให้พี่ฟัง มีสับปะรดด้วยนะคะ วันนี้เราจะได้ทำกันตั้งแต่กระบวนการยืดแป้งของหนู ทำเป็นเชฟเลยเหมือนเชฟเลย แล้วก็แต่งหน้าพิซซ่าของตัวเองพร้อมกับอบ แล้วเดี๋ยวเรามาตัดกันข้างนอก นะครับ
ระหว่างรอพี่จัดเตรียมอุปกรณ์ ก็ระบายสีไปก่อนเนาะ กิจกรรมที่เราจะมาทำวันนี้นะคะ ก็คือ Junior Pizza Maker
ถ้าหนูจะเข้าไปทำพิซซ่าพี่ต้องให้ใส่หมวกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมมันจะหล่นไปบนพิซซ่า เมื่อผมของน้องชัญญาหล่นไปบนพิซซ่าแล้วถ้าเราไม่เห็นเราไปอบ มันก็จะอร่อยมากเลยครับ เป็นพิซซ่าหน้าผมกรอบๆอยู่ข้างบน
เกี่ยวไหมคะ
อยากกินพิซซ่าหน้าผมไหมไม่อยากเนอะ
อ่า อันนี้อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยแต่งตัว
นี่เราจะเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ ด้านในนะครับ ตรงนี้ อ่า จะเป็นโซนโซนเปิดสำหรับทำอาหารนะครับอ่าเดี๋ยวน้องชัญญาไปล้างมือกับพี่เอ็มได้เลย
อ๋อนี่จะเป็นครัวเปิด อ่า
ก่อนทำอาหาร
ต้องไปล้างมือก่อน
เพราะหนูจะต้องไปทำพิซซ่าของหนูเองใช่ไหมคะ แล้วหนูก็ต้องทานเอง
โน่ นะครับเดี๋ยวเราจะทำพิซซ่ากันตรงนี้ แล้วน้องชัญญาจะเห็นคุณพ่ออยู่ด้านนอกที่เป็นมุม
จุดทำพิซซ่านะคะ มีกระจกด้วย
เป็นแป้งสำหรับเอ่อเป็นตัวแป้งข้าวโพด สำหรับทำให้แป้งของโดมิโนพิซซ่านวดนวดได้ ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวพี่เอ็มจะเข้ามา
อันใช่ไหม
ใช่ คนละอันเลยนะ
เราจะนวดให้ให้ให้มันเป็นไซส์นี้เลยนะครับแหม
อ๋อ
ไหม อ่า ได้ครับเห็นไหม
ไปเรื่อยๆนะคะ อ่าของแท้เสร็จแล้วเอ่ย
อ่า แล้วก็ค่อยๆขยายออก
เข้ากันยัง
ไหนวางดูซิอ่าเท่ากันแล้ว
ไว้แบบนี้คะ ได้ไหม เข้าหรือยังคะเข้าแล้วโอเคค่ะ
ได้แล้วเนาะ โอเค พอเท่ากับแบบแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแป้ง cornmeal ออกนะลูกแล้วเดี๋ยวเราก็ทาซอสกัน
อ่าถือไว้นะคะ ถือไว้อย่างนี้อ่าแล้วหนูก็เอาแป้งเอาแป้งข้าวโพดออกก็ทำออกอย่างนี้นะคะตรงนี้เลยอ่า เอามันออกให้หมดเลยนะ เพราะเวลาอบมันจะได้กรอบๆแป้งพิซซ่าใช้หลังมือมาค่ะเอาหลังมือสองข้างยกขึ้น อ่าเดี๋ยวพี่ทำหนูรอพี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
อ่าวางลงได้เลย
แล้ววางนี้ใช่ไหม
นี่ วางตรงๆลงไปได้เลยลูกอ่านั่นแหละค่ะ
วางลงไปเลยค่ะ ลูกเหรอคะ
อ่า โอเค อันนี้เดี๋ยวพี่พัชจะตักซอสให้
อ่าทางด้านมือจับตรงนี้ค่ะ
แล้วเดี๋ยว ครับน้องชัญญาจะเอานิ้วหนึ่งนั่นแหละค่ะโอเค
นะคะ
แล้วก็เราจะเอาซอสนะคะแล้วหนูจับกระบวยตามพี่พัชได้เลยนี่มือนี้
ลงไป อ่าจับตรงนี้
มือนี้อ่าโอเค
อ่าจับตรงนี้ค่ะจับใกล้ๆเลยค่ะจับใกล้ๆเลยค่ะ
จับใกล้ๆได้เลยจับตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ่า
อ่าได้แล้วค่ะ
อ่าแล้วก็หมุน
โอ้
พอแล้วเหรอเนาะโอเค
โอเคพอแล้วเหรอ อ่า pizza ของน้องตอนนี้เสร็จแล้ว
ยกให้คุณพ่อดู
อ่าเดี๋ยวเราถือแบบนี้ให้คุณพ่อดูได้เลยอ้าวมองโอเค
ให้คุณพ่อดู
แล้วเดี๋ยวพวกพี่จะเอาเข้าไปอบระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปล้างมือแล้วเราเสร็จกิจกรรมของการทำพิซซ่าแล้วแล้วเรามารอลุ้นกันว่าค่ะ
เสร็จแล้วเราจะไปใส่เตาอบ ไปล้างมือ ไปดูไหมว่า
อ๋อต้องรอ pizza หกนาที
นี่ค่ะ pizza จะค่อยๆเข้าจากทางขวาที่เมื่อกี้เรายื่นออกไปเนาะแล้วมันจะมาออกทางนี้เดี๋ยวพี่เอาอุปกรณ์มาให้ ข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นกระดาษสีขาวๆกับข้างหน้าเนี่ยอยากให้กล่อง pizza ของโดมิโนของเราหน้าตาเป็นยังไงสามารถ เติมเต็มจินตนาการของหนูได้เลยอ่าหรือหนูจะเขียนชื่อของหนูลงไปก็ได้ค่ะ อ่าว่าเป็น pizza ของฉันชอบชอบพิงกี้พายใช่ไหมวาดพิงกี้พายได้ไหม
อะไรได้ปะ
วาดไว้
วาดวาดไม่ได้ไม่เป็นไร ชอบรูปอะไรคะที่วาดได้มั้ง
ภูเขาไหม
หัวใจ ดาว
หัวใจ
หัวใจ มีสีชมพูนิดนึงไหม อ่าสีชมพูอยู่นี่ครับ อ่า
เสร็จแล้ว
pizza เสร็จแล้วนะคะ
pizza ของเรามาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่กล่องที่เจเจเตรียมไว้นะคะ
ที่ อ่าถนัดขวาใช่ไหมลูก เราจะตัดแล้วเดินหน้าลงไป ปื๊ด ปึ๊ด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 อ่าโอเคพี่พัดจะหมุนกล่องให้ เราจะเดินหน้ากันอีกทีนึง ไปแล้วครับ อ่าเราเราจะค่อยๆขยื่นมาจากทางนี้ลูกอ่าลองดู
ยิ้มด้วย
ลองดูไปเลยครับหนึ่งสองอ่าโอเค อ่าฝั่งนี้ ไปเลยครับหนึ่งสองไม่เป็นไร มันคือ pizza ที่มีชิ้นเดียวในโลกลูก pizza ฝีมือเรา โอเคโอเค
อ่ะปิดก่อนนะคะไปเปิดที่นู้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนนะเห็นไหมไม่ยอมกันแล้ว
เจ๊มา
อ๋อขอเปิดก่อนใช่ไหมน้องพัดจะเปิดก่อนเหรอครับ
อ่ะ เออไม่ได้ยิ้มหน่อยสัญญามองกล้องด้วยลูก
หิวแล้วใช่ไหม
อ่า
หิวแล้ว เดี๋ยวพาพาจะกินให้ดูเลยนะ ฝีมือเจเจ
สัญญามองสัญญามองสัญญามอง
มีเพปเปอโรนี่ ครับ
อ่ะเป่าซิกินได้หรือยัง
กินได้เลยเจ๊
โอ้
ได้หรือยัง
อ่ะชิมซิชิมซิ
กินได้แล้ว
กินได้แล้ว อร่อยไหม
อร่อย
โอ
ทำเองด้ว้ย
ใช่ pizza ที่อร่อยที่สุดเป็น pizza ที่เราทำเองค่ะลูก
ป้อนป้อนหน่อย
นะแป๊บนึงนะลูก
พอจบกิจกรรมแล้วเราก็จะได้ใบประกาศด้วยใช่ไหมคะ
เย้ชูนิ้วด้วยค่ะลูกชูนิ้วด้วย
เย้
เย้ไปที่หนึ่งเย้
ได้ใบด้วยได้ pizza ด้วยอร่อยจังเล
ธัญญายิ้มหน่อย
ย กล่องนี้หนูวาดอะไรบ้างคะ อธิบายสิ
ป๊าป๊าหัวใจของ
โอ้ ครบสี่คนเลยใช่ไหมคะ อืม อร่อยเลย มีความสุขด้วย อ่า วันนี้เราเสร็จแล้วนะคะ เราต้องไปแล้ว อย่าลืมกด หันมาด้วยสิ อ่ะ บ๊ายบาย อ่ะ อย่าลืมกด ด้วยนะคะ บ๊ายบาย